จากอดีตถึงปัจจุบัน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดำเนินงานมาแล้วเป็นเวลากว่า 47 ปี ประกอบด้วยสมาชิกทั่วประเทศกว่า 8,300 ราย มีกลุ่มอุตสาหกรรม 43 กลุ่ม และ 74 สภาอุตสาหกรรมจังหวัด จากการพัฒนาและส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมอย่างไม่หยุดยั้ง สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จึงได้จัดตั้งสถาบันต่างๆขึ้น เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมในทุกๆด้าน จำนวน 10 สถาบัน ปัจจุบัน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เร่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย ตอบรับวิสัยทัศน์ของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม เพื่อให้ไทยสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ภายใต้การดำเนินงานของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน นายสุพันธ์ มงคลสุธี
ภายใต้ยุทธศาสตร์ของสภาอุตสาหกรรมซึ่งมีประกอบด้วย 5 ข้อด้วยกันก็คือ 1. สร้างความเป็นเอกภาพของสมาชิกสภาอุตสาหกรรม 2. ยกระดับอุตสาหกรรมและ SME ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน 3. เป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลที่ดี 4. พัฒนาบุคลากรและปรับโครงสร้างของสภาอุตสาหกรรมให้เข้มแข็ง 5. สนับสนุนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมภาคอุตสาหกรรม
ในปี 2557 ที่ผ่านมา สอท.ดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆมากมาย ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 ข้อประกอบด้วย สอท.ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุน SME เป็นวาระแห่งชาติ โดยผลักดันมาตรการเร่งด่วน อาทิ การกำหนดนิยามของ SME ให้มีความชัดเจน การเข้าถึงแหล่งสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และการยกเว้นการเก็บภาษี SME นอกระบบย้อนหลัง รวมไปถึงร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์ ส่งเสริมการขยายช่องทางการค้าผ่านการจัดการวงเงินสินเชื่อ 16,000 ล้านบาท ภายใต้โครงการ SMI Fast Track และจัดงาน SCB FTI Factory Outlet ต่อเนื่องเป็นปีที่ 10 นอกจากนั้นร่วมกับ SME Bank เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงบริการโครงการสินเชื่อ 9 เมนู คืนความสุขให้ SME และดำเนินโครงการ SME Proactive ที่นำผู้ประกอบการกว่า 2,000 ราย เข้าร่วมงานแสดงสินค้าเพื่อขยายตลาดใน 47 ประเทศ ผลักดันให้เกิดการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมกว่า 28 ฉบับ อาทิ กฎหมายศุลกากร ร่างกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจ กฎหมายสัมปทานมิตเป็นต้น นอกจากนี้ สอท.ยังให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรม ด้วยการจัดตั้ง 10 คลัสเตอร์อุตสาหกรรม และอยู่ระหว่างการดำเนินงานจัดตั้งอีก 2 คลัสเตอร์ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สอท.มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อรองรับและเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ยุค digital economy อย่างมั่นคงให้กับภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งยังคงเดินหน้าจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ Eco Town อย่างต่อเนื่อง อาทิ การทบทวนข้อมูลพื้นฐานปัจจุบันของจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด 4 ปี การจัดประชุม Eco Forum และร่วมกับกรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการผลักดันแผนแม่บท เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมรับผิดชอบต่อสังคมในด้านสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรม สอท.ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานใน 11 กลุ่มอุตสาหกรรมจำนวน 44 สาขาอาชีพ และพัฒนาและทดสอบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานของกำลังแรงงานในอุตสาหกรรมเป้าหมายจำนวนกว่า 3,000 คน สอท.ให้ความสำคัญกับการร่วมต่อต้านคอร์รัปชัน โดยการจัดตั้งคณะทำงาน รวมไปถึงการร่วมเป็นองค์กรหลักในการรวมพลังแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านคอร์รัปชันในโอกาสต่างๆ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของสอท.ที่จะยังเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่น และความเข้มแข็งให้แก่ภาคอุตสาหกรรมไทยอย่างไม่หยุดยั้ง